สวัสดีครับกองนี้มาดู จับกระต่ายผสมพันธุ์ครับระหว่าง ตัวผู้ภูพาน2นะครับตัวเมียภูพาน3นะครับ ตัวผู้ได้ไปแล้วนะครับ เขาก็จะ นอนห่างๆกันนะครับ แต่ ถ้าเขาได้ก็จะมีอาการกระทืบเท้าเหมือนกันครับ ตัวใหญ่ครับกระต่ายดำภูพาน เราจะไขว้สียังไง3สีเนี่ยยังไงก็ออกมาชุดลูกจะ ครบทั้ง3สีครับ ว่าจะได้สีไหนมากสีไหนน้อยก็ขึ้นอยู่กับเชื้อ ตัวผู้หรือตัวเมียแรงกว่ากันนะครับ อันนี้เจ้าภูพาน2ครับ ใส่กับแม่ภูพาน3นะครับ ถ้าเขาทำสำเร็จแล้วเนี่ยเขาจะตีเท้านะครับ ตีเท้ากระแทกกรงตับตับตับเลยครับ ตัวใหญ่ครับกระต่ายดำภูพาน นะครับ ตัวใหญ่โครงสร้างใหญ่ อันนี้เราได้รับการสนับสนุนจากศูนย์พัฒนาภูพานจังหวัดสกลนะครับ จากโครงการพระราชดำรินะครับ ตัวผู้ตะล่อมใหม่ครับ ตัวเมียยังไม่ยอมรอบ3รอบ4นะครับ เขาได้กันไปแล้วครับ โอเคครับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ